คลิปใหม่มาแล้ว
พี่พี่พี่ดูมิตรภาพพี่ก่อนพี่ดูมิตรภาพพี่ก่อน
เฮ้ย เรา เราทักทายได้นะแบบนี้ไม่ได้ได้อันนี้อันนี้ได้
ใช่ได้หมดได้เลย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  บางทีเราต้องเห็นหมวกให้เขาเต็มใบก่อนครับ
พี่พี่จิ้มเลยพี่จิ้มเลย พี่เข้ากลางเลยพี่เข้ากลางเลย เอาละผมใช้
เอา
เอาลงไปจิ้มทำไมอ่ะ
เอา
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 เอาไอ้ออฟมึงไปกดทำไม
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ไอ้
ทำอะไรอยู่ครับ
ก้าวไปกดทำไม
มือถือผมมันค้างพี่
มึงออกไปเลย
เอา
สวัสดีค่ะ
เหมือน พี เค นะครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรเราก็อยู่กัน
ขอโทษทีครับน้องๆมือมือลั่นครับผม
อ๋อมือลั่นเหรอคะ
น้องๆมือลั่นครับ
ทำอะไรอยู่คะ
ถึงเรากำลังจะ พี เค ถึงจะไม่ชนะการ พี เค แต่ชนะใจเธอก็พอครับผม
โอ้โห
อืม อืม
หนูไม่น่าจะชนะได้
ครับผมไม่เป็นไรครับเพื่อนๆครับข้ามไปกดใจกดหัวใจฝากกดกดรักกดหัวใจที่ฝั่งนู้นได้เลยนะครับผม
ให้ให้ให้เขาเก็บ
อืม
win streak ไปต่ออะไรก็ไม่เพื่อน
ใช่ครับผมพวกผมเป็นแค่ต้องการแค่ความสุขต้องการแค่มิตรภาพที่มาพูดคุยเฉยๆครับผมไม่ได้คิดอะไรใดๆทั้งสิ้นก็เพื่อนๆสามารถกดข้ามไปอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็กดให้ฝั่งผมแพ้ได้ขาดลอยครับอืมเนื่องจากผม ไม่ได้ต้องการชนะเจมเกมผมแค่ต้องการชนะใจก็พอนะครับผม เสื้อของคุณแดงมากเลยนะครับผม
พี่
นี่จะกรีดเลือดออกจากหัวใจของผมฮะ
แต่สระ สระน้ำแบบว่าไม่ไม่ได้เขียนว่าห้ามอ้วกในในในสระสระน้ำพี่ใช่ไหม
ไม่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 ครับผม
เอาพี่พี่เมื่อเมื่อกี้กรีดใจแล้วอะไรต่อพี่
อืม กูลืมเลยเก็บ
กรีดยาง
กรีดยางอืมว่าแต่ทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ ย
กำลังฟังเพลงค่ะ
เพลงอะไรครับอ๋อโอ้ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยผมรู้เลยครับคุณนี่ชอบเพลงแบบหลายแนวมากไม่น่าเชื่อนะครับหน้าตาฝรั่งออกจะสวยงามมากมายขนาดนี้แต่ว่าฟังเพลงได้หลากหลายแนวมากอืมเยี่ยมจริง
มีแนวไหนบ้างคะ
อะไรนะครับ
มีแนวไหนบ้างคะ
คุณฟังแนวไหนผมก็ฟังแนวนั้นได้ทั้งหมดเลยครับผม
หมอลำได้ไหมคะ
โอ้โหเป็นสิ่งที่ผมชอบมากทุกวันที่ผมไลฟ์แต่ก่อนเนี่ยผมจะร้องแต่หมอลำหมอลำเนี่ยคืออยู่ในชีวิตจิตใจผม คืออีสานนี่เข้าแบบ ฮังน้อง ฮักบอฮักเจ้าหลายไอ้ฮักเจ้า หัวใจไอเป็น เคยบ่เคยท้อ
ผมไม่เคยเห็นพี่เปิดหมอลำเลย
ตอนนั้นเรายังไม่เข้ามา
อ๋อ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ฟังเพลงสากลไง
ไอ้เดี๋ยวนี้ฟังเพลง
ก่อน
เออ
สากลไงเออ
ก่อนที่น้องๆแรปเปอร์จะเข้ามาผมเนี่ยฟังแต่หมอลำ
อ๋อ
อืม
อืมวันนี้เป็นไงบ้างวันเมื่อวานผมแอบติดตามเอ่อ
หมอลำหมอลำที่แน็กกองหนักเลยนะ
อืมน้ำมันเติมน้ำมันที่ที่ไหนเลยครับผม
ที่พารากอนค่ะ
โอ้ทีหลังก็ ถึงจะไม่ก้มดูใจผม แต่ก็ก้มดูไม้วัดน้ำมันบ้างนะครับ
อืม
เหี้ยมาแรงออก
เออ เออ
อืม
เออ
อืมอืมออกตัวแรงนะเนี่ย
อืมครับผมอืมได้
ชอบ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 อันนี้ค่ะชอบอันนี้
ได้ครับผมทีหลังอย่าลืมนะครับผมเพราะว่าหากถ้ามันไปดับอยู่ อยู่กลางทางนี่มันคงจะเป็นอะไรที่อันตรายมาก คุณต้องระวังตัวด้วยนะครับได้ฮะ
เพราะว่าจะไม่ใช่แค่แฟนคลับที่เป็นห่วง
ครับ ไม่ต้องพูด แต่คุณรู้สึกได้
โอ้โห
มาวันนี้คุณเข้มอ่ะ
ขอฮ่าฮ่า
คิดฮอดเด้อคิดฮอดเด้อขอ
ขอเพลง
เพราะ
ตัวหนู
นะ
ขอแรปหน่อย สาวเสื้อแดงที่คาดผมนี้แถมมีแว่นตาสีชมพูขอแรปหน่อย
อ่าเธอเป็นสาวเสื้อแดงเธอไม่ใช่สาวเสื้อเสื้อลายแต่เป็นเธอเป็นสาวเสื้อแพง
อืม
อือ
เป็นตาฮักแรงเป็นตาฮัก
ใช่
อือ
แพง
อือ
อ่าบางทีก็อยากกินฟักแตง
อืม
แตงไทย
อืม
อ่าแบบว่าไทยแลนด์
อืม
ไทยแลนด์ทำไม
อืมอืม
ทำไมก่อน
อืมและอย่ายิ้มเยอะนะจ๊ะเพราะแก้มของเธอมันเป็นสีแดง
ก็พูดอยู่นะ อืม
ใส่เสื้อสีแดงไงคะ
ต้องมึงหน้ากูโตมากเลยว่ะ
ไม่ชมพี่ไฟมันดับ
ขอสักคำ
ใส่เสื้อสีแดงแก้มในแดง
ชอบครูมากเลยนะ
ครับ
แบบว่าครูร้องเพลงอะไร
เฮ้ยมึงไปรู้ได้ไงว่าคงครูเนี่ยฮะ
นะ
มึงแอบติดตามเขาเหรอไอ้
ใจส้มแล้ว
ไอ้ยะกูยังไม่มีใจส้มเลยมึงกดใจส้มแล้ว
เออ กดแล้ว
โอ้
วันนั้น
ไหว
วันนั้น
ไอ้เหี้ย
วันนั้นผมกดหมาคอกี้ให้พี่เอน่าไปด้วยตัวหนึ่ง
อ๋อ
น่ารัก
อ๋อ ร้ายจริงๆเลยนะครับผมเซ็ตผมกัน
เขายืนเขาร้องเพลงวันนั้นเซิร์งมันเลยผมอะผมบอกเลย
นี่ นี่นี่ นี่นี่มีนมีนกูบอกว่าอะไรด้วยมีนกูบอกไม่ต้องทำงานแล้วเมื่อกี้เกือบต้องอัดเพลงแล้วดีเนี่ยมันมีสาวเสื้อแดง
เมื่อ เมื่อกี้บอกจะทำเพลงปุ๊บรับโทรศัพท์รับสายโทรศัพท์เลยอะ
ทำงาน ให้ผมรู้แล้วแล้วกลับมาทำเพลงนั้นกันเถอะ
อ่าพี่ที่บอกวันนั้นนะจำได้ละ
เพลงไหน อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
พี่ร้องว่าอะไรลืมละ
คนตลก
พี่เป็นคนสลดแต่ก็ไม่
แต่ว่า
ไม่ใช่ตลกยังไม่ตลกอืม
ตลอด
เป็นคนตลกแต่ไม่ตลอด
แต่ว่าไม่ตลอด
โอ้
ที่จริงผมน่ากอดอันนี้ผมไม่ตลกนะ
เฮ้ย
เห็นเธอดูนิ่งๆจริงๆโคตรน่ายอกเฮ้ยอย่ายิ้มเยอะได้ไหมตอนนี้ผมยังไม่มีสินสอดเลย
เอ้ย
อยู่ใกล้แมวยังแพ้ขนอยู่ใกล้ผมไม่แพ้หรอ
ถึงจะเป็นการแพ้แต่ก็เป็นการแพ้ที่เหมือนได้ชัยชนะเอาดิเว้ยถอดแว่นก่อนไป
ขันมาพร้อมแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
แอนน่าบอกเหี้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เออ สวยจริงๆเลย
ขอบคุณใช่ไหม
ค่ะ
อืมไว้เจอกันใหม่นะ ดีใจนะครับได้เข้ามาทักทาย
เออดูชีวิต
เช่นกันค่ะ
ไหนล่าเริงนะ
เอากูกูบ่นไปขนาดนั้นชิบหายไว้ว่าไปขนาดนั้นแล้วก็ให้กูได้กลับมาสดใสบ้างอืมขอให้มีความสุขขอบคุณ
โอเคโอเค
ใส่หรือยังคะ
ที่มา งานก็ด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพ
เหมือนโลก
น่ารักแบบนี้ทุกวันครับ
ใบมันหยุดหมุน
เจอกันใหม่นะครับผม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับผม
ที่ฉันเกือบตายแทบขุดลม
อืม
ฉัน
เมื่อกี้ชนะเหรอเมื่อกี้มาแต่ เอ้าทุกคนก็รู้นี่ว่าไอ้นั่นน่ะพูดไม่ทันใครเลย ครูหน้าแดงตรงไหน ครูไม่เคยหน้าแดงนะคะ ครูใส่เสื้อแดงที่ผมใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรง <laughs> อ่านไม่ทัน เมื่อกี้ชนะเมื่อกี้ใครส่งบ้างอะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> เราเราคิดว่าเรามุกเยอะแล้วอะแต่ไปเจอเขาเราไม่ไม่มีมุกเลย ใช่หน้าแดงเพราะเสื้อทุกคน แล้วก็ <laughs> ครูทุกคนถ้าทุกคนรู้ว่าครูอันนี้นะครูพูดไม่ทัน เอากระจกไหม ไม่ก็หน้าปกตินะ อ๋อมาแรงเพราะใส่เสื้อแดง <laughs> ครูหน้าแดงกว่าเสื้ออีกเหรอ <laughs> เสื้อแดงนะคะทุกคนเพราะว่าใส่เสื้อแดงนะคะ เพราะใส่เสื้อแดง อ๋อถูกไล่มาเหรอคะไม่เป็นไรนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ โฟที่คาดผมเหรอ <laughs> จะหักคะแนนดีไหมคะนักเรียนมีมุกเยอะกว่าครูอีกอะเมื่อกี้นักเรียนมีมุกเยอะกว่าครูอีกนะคะ อืมขอบคุณค่ะ หักคะแนนเนาะต้องเป็นการหักคะแนนเพราะว่าเขามุกเยอะกว่าครูครูไปไม่เป็นเลย หืมเอาเรียนเก่งหัวหน้าเรียนเก่งจริงแล้วเขามีหลายคนไงเราสู้เขาไม่ได้ไง <laughs> โอ้โหให้คะแนนครูต้องลุกลุกไปไหนเหรอคะไม่ใช่คนละลุก <laughs> ยิ้มตลอดอยู่แล้วอืมใครแพ้ยังไม่แพ้สักหน่อยครูไปไม่เป็นเลยนิ่งไว้รอ <laughs>
ข้ามปีด้วยกันกับฉันไปนานๆอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปทุกเทศกาลและถึงแม้เวลาผ่านไปอยากจะขอให้เธอมั่นใจ
ฮะ โอ้ย
และไม่ว่าต้องเจอ
<laughs> พยายามอ่านให้ทันอยู่นะคะทุกคนนัดกันก่อนนัดกันก่อนเด้อนัดกันก่อนว่าใครจะพิมพ์ก่อนพิมพ์หลัง
ผมสวยนานไม่ง้อตลอดเพราะว่าหลิงมีน้ำอ้อมและแพนทีน Miracle Day Serum Miracle Night Serum Miracle Oil ผมสวยนาน งาน Miracle ด้วยแพนทีน Miracle Bond Repair
หยุดยิ้ม <laughs> ก็ถ้าหยุดยิ้มแล้วทุกคนก็จะคิดว่า <laughs> ทุกคนก็จะคิดว่าครูครูยิ้มหน้าบานไงอย่ายิ้มเยอะเดี๋ยวหิวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่ยังไม่ได้มาเลยค่ะฮะนักเรียนแก้มจะแตกแล้วแก้มจะแตกหืมเขามุกเยอะกว่าแอนนาอีกอะเขามุกเยอะกว่าเรามุกเราคิดว่าเราเป็นครูที่มุกเยอะแล้วนะเรายังสู้เขาไม่ได้เลยอะ <laughs> อ๋อ <laughs> ไม่เหมือนยังไงคะ ก็เหมือนนะคะ เรามุกไปไม่แป๊กสักหน่อย มุกเราดีมากเลยนะคะ <laughs> แต่ชอบมุกนั้นมากอะมุกนั้นน่ะที่อะไรนะ ก้มมอง ไม่ก้มมองใจแต่มองอะไรนะ ลืมอะชอบมุกนั้นอะ ชอบมุกนั้นอะ <laughs> ไม่ก้มมอง อ๋อ อะไรนะ ไม่ก้มมองหัวใจ แต่ช่วยก้มมองไม้ไม้น้ำ มองเข็มน้ำมันด้วยนะใช่ไหม เจ้า <laughs> อันนั้นฮาฮาจริง <laughs> มองเลขไมล์ไม่ใช่เลขไมล์ ไม่ก้มมองหัวใจผมก็ก้มมองไม้น้ำมันบ้าง <laughs> ครูจะจำอะไรได้ครูนั่งหัวอย่างเดียวเนาะ ก็มุกมุกเขาเจ้าแบบคิดไว้แท้ คิดเร็วมากเลยอ่ะ อยากอยากเป็นคนที่คิดมุกเร็วแบบเนี้ยแต่กว่าจะคิดได้ผ่านไปห้านาทีอ่ะ ผ่านไปห้านาทีคิดได้อะ เขินอะไร เราเห็น เป็นอะไรนะ อยู่กับใครครูก็พูดว่ายิเอ้ย สับสนสับสนเอาสองอันมารวมกัน คือตอนแรกอ่ะ ก่อนมาไลฟ์อ่ะเห็น เห็นพี่ก้าวเขาไลฟ์เออแล้วก็เห็นพี่ก้าวเขาขอมา ก็ไม่คิดว่า เขาไม่คิดว่าเขาจะอยู่กันสามคนเลย น้ำเป็นคนที่ ถ้า หัวเราะหรือว่ายิ้มเยอะๆอ่ะจะหน้าแดงปกติอยู่แล้ว ครูเล่นมุกเร็ว เราก็มุกเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเราอ่ะไม่มีจังหวะให้เราพูด <laughs> เราไม่มีจังหวะให้เราพูด <laughs> พูดตอนไหนไม่ได้เลย ไปพูดไม่มีจังหวะจริงๆ <laughs> ไม่มีจังหวะ โอ้สวัสดีทุกคนนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ขอบคุณใครเลย ยังอยู่หรือเปล่า ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกคนไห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 น ไหนไหนๆทุกคนก็มาแล้วเดี๋ยวจะจะเป็นไลฟ์โค้ชให้ทุกคนนะคะ เราสองมาแล้วเราสองมาแล้ว เดี๋ยวเป็นไลฟ์โค้ชให้นะคะ เดี๋ยวเป็นไลฟ์โค้ชให้ค่ะ เดี๋ยวขอเปิด sound ก่อน ทุกคนวันนี้จะเป็นไลฟ์โค้ชให้ทุกคนนะคะ ทุกคนคะ ทุกคนคะ ชีวิตเราอ่ะ ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ เราอย่าไปซีเรียสกับมันมาก ชีวิตต้องผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านทั้งสุข ผ่านทั้งทุกข์ ดูอย่างแอนนาสิคะ แอนนาทำงานมาตั้งแต่อายุสิบสอง ทำงานหาเงิน ไม่ไม่ได้ขอเงินพ่อขอเงินแม่เลย มันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่ง แอนนาไม่ขอเงินพ่อเงินแม่เลยค่ะ ตั้งแต่ วันที่แอนนารู้จักคำว่าขโมยค่ะ <laughs> ทุกคนยังไม่ฟั ไม่หมดเลยอะ <laughs> เล่าใหม่เหรอคะ เล่าใหม่มันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ <laughs> แอนนานั่งท่องตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะคะอันเนี้ย กำลังจะดี <laughs> ลักขโมย <laughs> เล่นเองเขินเอง ฟังได้แต่อย่าจำนะคะ เอา <laughs> แอบเป็นขโมยจะได้ถูกลักนี่กำลังซึ้งเลยครู น่าจะพยายามอ่านให้ทัน พยายามอ่านให้ทันนะคะ เดี๋ยวไปธนาคารแป๊บครูไปทำอะไรเหรอคะ ครูครับ สวัสดีค่ะ <laughs> แอบชอบมา ยี่สิบเจ็ด ปี แอบชอบมา ยี่สิบเจ็ด ปีแสดงว่าไม่แอบแล้วนะคะ <laughs> ลักขโมย โอเคครับ ผมจะรักพ่อ รักแม่หลายๆครับ <laughs> รักหลายๆเด้อ คนที่ฉันก็คือ เพลงนี้ต้องเปิดทุกวันเลยอ่ะ ฉันไปเจอจนหัวใจสิวี แล้วก็โดนที ครูนอน ครูนอนตีอะไรครับ ประมาณตีสามค่ะ ก็บ่เป็นหยัง เพลงที่ต้องเปิดทุกวัน แบบ บอพรีเมียมเด้อบอพรีเมียม บอพรีเมียมบอพรีเมียม ยิ้มหน้าบานทุกวันนะคะ เฮ็ดบาปบ่ลงอีหลี นี่ยิ้มปกติ คุณสมัครพรีเมียมได้แล้ว <laughs> ถ้าอ้ายมีใจ ให้อ้ายตามนี้ <laughs> ใช่ค่ะ เรื่องสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้าสามค่ะ คุณเก็บอาการไม่เก่งเหรอเก็บอาการเก่งนะ เมียอยู่บ้านอ้ายบ่ได้มานำ หิวอีกแล้วทุกคน เมียอ้ายสินำมา ฉันอายไป นะ วันนี้โดนหักคะแนนค่ะ ก็ดีอายเอ้ย อืม ร้องเพลงโอ้ <laughs> ให้ร้องเพลงบอก ครูอารมณ์ดีจะโทรไปลางานแป๊บไม่ไปทำงานแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ยำหลังไม่ไหวหรอกค่ะทุกคน ไม่ไหว ตอนนี้หิวอีกแล้วได้นี่
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเนื้อหาสาระบันเทิงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ